ฉันเกลียดตัวเองมากเลยเวลาตอนดึกๆแล้วชอบไถจอไปเจออาหารอร่อยๆแล้วก็เกิดอาการหิวข้าวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็คือขึ้นฟีดชั้นชามนะคะทำยังไงคะสั่งมาทานสิคะใครจะเป็นบ้ามานั่งทำเองนะคะดึกดื่นขนาดนี้แล้วความอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมาหากินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหน้าปากซอยมันไม่มีไงเธอนี่ฉันก็ไปได้มาจากร้านคนไทยในญี่ปุ่นนะคะเธอขาร้านนี้อร่อยมากฉันรีวิวไปหลายเมนูแล้วเธอแล้วเมนูนี้ก็คือจึ้งไม่ไหว
อร่อยอ่ะ
กราบสวัสดีแม่ป้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็อาจจะแสดงสีหน้าไม่ได้เท่าไหร่นะคะเพราะว่า หิวข้าวมากแล้วก็อยากมาร์กหน้าเป็นอะไร เป็นทุกอย่างในเวลาเดียวกันก็เลยแบบ <laughs> มาสภาพนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะจากร้านเจ๊กิ๊กเหมือนเดิมอร่อยมาก15 นาทีก็มีความหมายจริงๆมันก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกเนาะมาร์กหน้าก็ควรจะอยู่เฉยๆ แต่หิวข้าวอะ คือท่านพี่ยังไม่เลิกงานทุกคนฉันก็เลยแบบว่าจะรีบกินข้าวแล้วก็ไปทำกับข้าวให้ท่านพี่นะคะ เฮีย อ้าปากยังไงอะ ดูดิ ใส่ตับด้วย แล้วเนี่ยนะเป็นคนชอบทานเครื่องในใช่ปะ อร่อยมาก บอกเลยร้านนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังหมูดงหมูแดงอย่าให้ขาด ตอนนี้มาร์กเมิร์กไปหมดละ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสที่จริงใจมาก อร่อยมากเลย เอาออกเถอะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาร์กใหม่ ก็จะมีคนสงสัยว่า ทำไมทานก่อนท่านพี่ทำไมไม่รอทานพร้อมกันบ้านนี้ไม่ได้ซีเรียสนะคะทุกคนค่ะ คือใครหิวก็ทานก่อนเลยแต่ว่าถ้าเป็นบ้านที่ซีเรียสเลยนะบ้านที่ญี่ปุ่นจ๋าๆเลยนะคือต้องรอทานพร้อมกัน มันจะหิวจนไส้กิ่วก็เถอะมันต้องนั่งรอทานพร้อมกันต้องชนแก้วก่อนถึงจะแบบกินข้าวด้วยกันได้ แต่ไม่ซีเรียส อร่อยจนจะบ้า คำสุดท้ายก็คือโอ้โห ไปค่ะ จะบ้าอร่อยมาก สำหรับท่านใดที่อยากลองทานก็ ลองไปหาซื้อมาทานดูนะคะร้านเจ๊กิ๊กเหมือนเดิมนี่ก็คือพิกัดของร้านเจ๊กิ๊กนะคะท่านใดที่อยู่ในญี่ปุ่นก็ไปตามได้เลยเด้อสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีค่ะ